อืม ขอโทษนะ เมื่อกี้เข้าใจผิดอะ ขอโทษนะ เจ็บไหม อืม ชื่อ โฌนใช่ไหม เราชื่อพีมนะ อยู่เดนสี่
สวัสดีครับ ผมโฌนเจตมีชัย ตอนนี้กำลังเจ็บแผลและเก็บของอยู่ ไปเลยครับ
อะไรวะ
เชียงใหม่ครับถ้าคุณอยาก
ฮะ
ไปเลยครับ
อ๋อ นี่คือไล่ปะ
ผมไม่ได้ไล่ครับ มันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าคุณอยากทำตามใจคุณครับ